ใช่
ตาเขาเห็นสองภาพ
ตามมา มันเห็นสอง สอง
ตาเห็นตาซ้อนเห็นภาพซ้อนเลย
900 กว่านะคะฟังเมื่อวานแบบ
900 กว่าคุณเทิดภูมิ
คุณอมรไม่900เหมือนกัน
โอ้โหอะไรกันนักกันหนา
บอกแกอยู่ข้างนอกแกกินทุกอย่าง
โอ้ โอ้
พออยู่ในนั้นลงมาเหลือ 100
ชมหมอไปชมหมอเก่ง
โอ้โห
คนเรา
บอกก็ไม่มีรสชาติอะไรเลยอยู่ใน
ไม่มีทางเลือก
อานิสงส์ของการ
ไปเจอแพทย์ไม่มีทางเลือก
ติดคุก
เออเนาะเก่งกว่าแพทย์ทางเลือกอีกเนาะ
แต่ออกมาไม่จะกินอาหารมันอยู่ในคุกนะ
<laughs> แพทย์ไม่มีทางเลือกเนี่ย
เพราะว่าอาหารมันแบบเบาหวานได้
กินในคุกน้ำตาลลดไปตามๆกันเลย
มันโอ้โหเก่งกว่าแพทย์ทางเลือกอีก
ครับ
มีหน้าที่ให้ความร่วมมืออย่าง
ไม่มีทางเลือก
เหมือนเข้าคอร์ส
เดียว
ไปเข้าคุกก็เข้าคอร์ส
แต่พวกนี้โชคดี
ครับ
พอเข้าไปแล้วเขาจับไปเข้าโรงพยาบาลเลย คุณอมรก็ติดโควิด
ยุคนี้
คุณเทพภูมิก็โอ้โหไข้น้ำตาล
เบาหวาน
โอ้โห
สูงมาก
คนอะไรมาเยอะแยะ
คุณเทวัฒน์ก็ไปนอนที่โรงพยาบาลพวกนี้แล้วไม่มีประสบการณ์นอนนะมุกเนี่ย
กระสอบอ๋อกระสอบเอากระสอบไปใส่ กระสอบ ครับ
สร้างบุญ
งานพุทธาภิเษกนี่ยัง ไม่รู้จะตอนเช้าหรือตอนเย็นดีบางทีพ่อครูก็มีกำลังดีตอนเช้า บางทีก็มีกำลังตอนเย็น
หรือว่า
เอาเช้าเย็นได้ทั้งนั้นแน่
มาครูไม่เกี่ยว
เอาหมด
หรือว่า
อยู่แล้ว เอาหมดเลยหมดสองทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
เอาหมด
พระท่านคะท่านให้เลือกนะคะไม่ใช่
หรือ
สิ่งนั้นก็กอและก็ขอ
ว่าสมณะติกมาศ
เอา
standby ตอนเช้าเอาไว้พ่อครูลุกวันไหนลุกขึ้นมาก็แค่ไปเท่านั้นเอง
ได้
วันไหนมีกำลังวันไหนไม่มีกำลังก็ไม่ต้อง
ถ้า
อืม ครับ
เราก็ไม่ได้หมายว่าจะเอาทั้งสองหรอก เป็นพูดกันเองเหมากันเองว่าเราจะเอาทั้งสองนะ
ผมพูด
หมายความว่ายังไงก็ได้ใช่ไหมคะ
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นอันไหนดีคะ อันไหน
ฮะ
หมายความว่ายังไงก็ได้
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นอันไหนรู้สึกร่างกายจะเหมาะสมกว่ากัน
มันถนัด
ก็ไม่รู้สึกอะไรได้เพราะว่าของอาตมามัน
ไม่มีเวลาใดเลย
สบายๆเต็มอยู่แล้ว
จิตเปิดได้
เอาออกเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อไหร่
ไม่มีเวลาใดเลยที่ไม่ควรเปิดเผย
เออ
คือ พ่อครูไม่ได้ยึดมั่นกับเช้ากับเย็นอะไร
อ่า
มันออกยังไงก็เอาตามนั้นนั่นแหละ
ใช่
แต่ว่า
แต่ว่า
อะไรก็ได้
โดยสรีระที่เห็นเนี่ย
สรีระ
แต่พวกเราสรีระยังรู้สึกว่า
พลังที่ออกมาเนี่ยรู้สึก
ก็ได้
ตอนเย็นจะ เหนื่อยกว่าเพราะพ่อครูก็
ตอนเย็นจะเพลียแล้ว
จ่ายพลังงาน
ทำงานเขียนตลอด
จ่ายพลัง
ทุกคน
<laughs> ไม่กลัวเลย
แต่พุทธพิเศษใช้สูตรจีนได้ไหมครับสำนักถึงมา standby แล้วก็ พ่อครูอยากจะลุกขึ้นมาก็มาเทศ
เอออะไรไงก็ได้ระบุไปเถอะ จะทำตามที่ระบุตามตารางมายังไง
ระบุไปเลย
ขอให้บอกเถอะจะให้บอกเอง
ก็ได้นะ บอกให้โบกจะได้บอกให้ตามที่บอก
ชัดๆ
เอาชื่อตำราไปก่อนเดี๋ยวหมอเห็นเรื่องสแตนดูได้
อ๋อเออ
หมอดูเลย
ได้ทั้งสอง อืม
นี่
นี่
เปิด
<laughs> อยู่ในคุกมานานมันก็ขาวดิ
ไม่เจอแสงตะวันเลย
เราอยู่นอกดำปี
อยู่ในคุกมานานก็ขาว
ไม่ได้ตากแดดเลย สบายอ่ะ
สบายสบาย
บอกพี่ชัยวัฒน์อย่าทิ้งลูกศิษย์กูนะอย่าหันมามอง ลูกศิษย์กำลังโดนย่ำแย่จะตกจากที่นั่งแล้ว
<laughs>
ของซิน
แทงสินอยู่ป่ะ
แกนั่งรถทางถักบุญไปเมื่อกี้
ไม่อยู่
ฮะ
ไป
ไม่อยู่
ใคร
แล้วไปแต่วันนั้น
พี่ชัยวัฒน์นั่งรถท่านถักบุญไป
อ๋อ
อืม
ไม่อยู่ของซิน
เข้าซอยไปแล้วก็ แกหันพอลิ
อะไรเนี่ยหมวกโอเคไหมครับ
โอเค
เขา
หมวกตกลงไง
เขียนมาเมื่อกี้ค่ะซื้อที่บริ
อ๋อเหรอ
หมวกตกลง
อ๋อนึกว่าเล็กเขียน
พี่ชัยวัฒน์แกเป็นน้องแกเป็นพี่เตรียมอุดมห้องด้วยแล้วก็เป็นพี่จุฬา
รุ่นพี่ อ๋อ
นี่
สองเด้งไง
นี่
นะ
เป็นที่เตรียมอุดมเห
พี
เป็นพี่เต่รียม
รอ
ห้อง 204พร้อม
อุดมด้วย
นี่
อ๋อ
เป็นพี่ตอนเรียนอุดมเป็นแล้วก็เป็นพี่จุฬา
นี่
อ๋อ
นี่ เผยความลับมาเรื่อยๆ
เอาละเริ่มรู้มีคน
รู้สึกว่า
<laughs> รู้เรื่องเรื่อยๆ
เชื่อมโยงกันหลายที่สำคัญสำคัญ
โอ้เริ่มเหนื่อย
เตรียมอุดมก็ไม่ได้เข้าได้ง่ายๆ
รู้สึกว่าเอ๊ะต้องถามมันจะตรงไหม
อ้วนขาว ผู้หลังถึงนอกผอมดำ
วันนี้พ่อครูเดินผ่านมาก็ถามถึง และมาอีกทีเมื่อไหร่ล่ะ
อ้วนขาวไม่แก่ขึ้นพวกเราถึงนอก
เทศอย่างนี้จะตั้งชื่อเทศไหมครับ
ฮะ
ปกติการพุทธาก็จะมีว่าปีที่แล้วเน้นเรื่องปฏิจจสมุปบาท
ตั้งชื่อ
แต่นี้ก็ยังไม่ได้ไป
ได้ อะไรก็ได้บอกคือขอให้บอก
ตอนนั้น
จะโบกให้ตามที่บอก
มหาราธะ เออ
สหรัฐ
จะอธิบาย
ยังขยายไม่เสร็จ
ปหารถาเอาไว้นานไว้เป็นซีรีส์ยาวๆ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
สาระ15วิชา8
ตอนนี้อยู่กรุงเทพแล้วค่ะ
อะไรก็ได้จรสมาชาแปดก็ได้
มาอีกที 24ค่ะ
ปฏิสมุปบาทก็ได้ ส่วนปหาราทนั้นเอาไว้เสียเป็นซีรีส์อธิบายวันวันวันไปนานยาว อธิบายมันรู้สึก โอ้มันอัศจรรย์มหัศจรรย์
ครับ
มันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าเชื่อ อย่างทุกวันนี้นะชาวอโศกเนี่ย เป็น ชาวอโศกนี่คือมหาสมุทร
ครับ
ดินแดนของชาวอโศกนี่คือมหาสมุทรที่มีปลาใหญ่ มีโสดาสกิทานาคาอรหันต์นี่คือปลาใหญ่
เอาไปติดป้ายหน้าทางเข้าเชิญชม
เดี๋ยวแล้ว
บ่อมหาสมุทรปลาใหญ่
ชื่อ ชื่อ
ปีนิงคลา
งั้นชื่อนี้ดีไหมครับ
ฮะ
ชื่อ88
<laughs>
ใช่ไหม มหาราชาก็8นะฮะ
เออ
อภิพา
เออ
ยตนะก็8
เออ
ไม่มีโอกาส
แปด
แล้วมรรคมีองค์ 8โพธิสัตว์ระดับ
ชื่อ 8888 การเทศ8888
8 เออ88
โอ้ยกระปอดกระแปด
โอ้ย ปอดกับแปดไม่เอา
<laughs>
แต่สำคัญก็
แปดเปื้อนก็ไม่
เอ
คือ
เอา
๊ะน้องปูนตื่นยังอ่ะ
ยายปุนไปเลาะที่ไหน
กระเป๋าเล็กลง
น้องปูนใส่
ไป
มามั่ง
บาตรเสร็จ
ขาเลาะที่ไหนแล้วป่านนี้พ่อ
ขาเลาะ
พาไปไหนแล้วอ่ะ
ว่าแล้ว
ปูนขาเลาะ
จะส่งฟิล์มให้หมอวี
ให้หมอวีดู มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องจีน
ลืมนึกถึงแกไปเลย
ไม่ได้ยังไม่ได้เดินข้างล่างเลยนะครับ
ฮะ
ข้างล่างนะ
นั่นแหละจะลงไปข้างล่างเนี่ยเดินข้างล่างดู
รถไปไม่ได้แต่คนน่าจะสบาย
คนน่าจะเดินเลาะและเลาะและไปได้
พวกผีก็อยู่กัน
แต่รกด้วย
วันนี้เขาวันบวร
วันบวรอ๋อ
วันนี้วัน
วันบวรไปไหนบ้าง
จันทร์
มาริมมูล
มานี่นะครับ
แต่ริมมูลซ้ายหรือขวากัน
ซ้ายน่า
ไป
น่า
จะซ้าย
ข้างนอกก็มี
จะซ้ายมากกว่า
ขวายังไม่ ยังมันยังไม่มีน้ำอยู่ครับ
อันนี้ก็ถอนหญ้า
ซ้ายมีคน
แห้งแล้ว
ตรงถนนแห้งแต่ว่าใน พื้นที่ที่ทำ
แต่น้ำยังขัง แต่เดินไปได้หมดแห้งหมด
กสิกรรม อาจจะมีที่แห้งบางส่วนก็ยังไม่ไถ
ไปขี่จักรยานมาเมื่อวันขี่จักรยานมา
ยังเปียกยังมีน้ำอยู่
ขี่ไปกัน ก็แสดงว่า
ทำไมไม่มา
มาอยู่ทางขวา
ข้างขวาไม่มีครับมันมีน้ำ
ยังมีน้ำเจิงอยู่เลยนี่หนึ่ง
โอ้น้ำลงช้าจัง
ถนนเดินได้
น้ำยังเจิงอยู่
อาจจะมีบางส่วนที่ต้อง ไม่รู้ถนนเนี่ย
ถนนเดินได้แล้ว
ไอ้ที่หมาคาบ <laughs> ปลา
ครับ
โอ้โหหมาได้ปลาตัวใหญ่เริ่มเลย
มีร่องรอย
<laughs>
ที่มี
เนี่ยรอย
ดำรงชีวิตอยู่ใน สถานที่ไม่มีอาหารให้กิน
มีแต่ผัก
ทรายเพียบเลยค่ะ
น้ำท่วมมามีทรายมากองเต็มเลย
อันนี้มันทรายแหลกเนี่ยทรายแหลกเป็นฝุ่นหมดแล้ว
เอาขี้เป็ดเหรอฮะ
เอามูลไปปลอม
อันนี้มันทราย
กาบบัวเห็นบอกว่าขุดไปทองเม็ดเจอแต่ทรายทั้งนั้นเลย
มาโตครับมาโตเมื่อวานนี้อาตมานั่งข้างหลังรถ
โอ้ยมันพื้นดินทรายแถวเนี้ย
ครับ
น่าจะลืมไมค์ มันสี่เหลี่ยมดำๆเล็กๆด้วยที่เบาะ
แต่ว่าดินทรายนี่ราคาแพงกว่าดินธรรมดา
มาโตช่วยไปดูหน่อยนะครับถ้ายังไงมานวด
อ๋อ
ทรายมันแพงมาก
พระท่านก็เอามาให้ด้วยนะครับ
อ้าวก็เขาขุดทรายไปขาย
ก็เนี่ยมันต้องกรอง
โอเคครับ
ราคาทรายแพงกว่าราคาดิน
เอารถไถเข้ามาแล้ว
ต้องกรองเอาดี
ราคาทรายแพงราคา
ดูมันนุ่มนะน่าปลูกพืชจริงๆเลย
อืม
เดินไปมันนุ่มๆดี
นี่แหละ
พวกหัวมันหัวเผือกอะไรมันน่าจะ
ใช่
ดีใหญ่ดี
อืม
พวกเราพวกหัวต่างๆ
นี่นะคะมันลงแล้ว
นี่มันอยู่ตรงนี้
ไหน
เนี่ยมัน
นี่ไงครับ
ข้าง
เริ่มลงมันละ
เปลี่ยนที่มา
อ้าว
ดินมันนุ่มดีจัง
ปลูกวันนี้แทน
เนี่ยเหยียบไปยุบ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 เลย
ไปทำถนนตรงนู้น
โอ้ดี
เราก็ยังไม่ได้ไถ
ปลูกคดคดเคี้ยวด้วยนะเนี่ยไม่ปลูกตรง แต่
น้ำค้าง
ไม่ปลูกให้มันตรงๆ
น้ำค้าง
โค้งก็ต้องมา
แล้วปลูกคดคดไป
ตามถนนไง ตามโค้งถนน
แกก็เคยมาเสนอว่าให้ตั้งเสาไฟฟ้าให้ตรงทางหน่อยได้ไหม จะได้มีพื้นที่ปลูกเยอะมากขึ้น
อ๋อ
เออ
เออ
อะไรอะ
เหล็ก
เหล็กแท่ง
ท่อ เหล็กท่อแป๊บน้ำมัน
เป็นแนว
ผุหมดเลย
แนวก็ขึงเชือก
นั่นมันก็ริมนุ่นกระโปกนะมันอ่ะ
ดูน้ำค้างมันยอดหญ้า
ต้นกุม
ถ้ามี ท่านพูดถึงโจเอ็นไหลนี่ เขาทำงานเคียงคู่กับเมาเขานะครับ
เหมาเจ๋อตุง
แต่ว่าต่อมาก็เป็นนายกบอกเป็นที่ติดปากว่านายกโจนายกโจ
อืมอืม
ถือว่าได้รับความยอมรับจากทั่วโลกเพราะว่าเป็นคนแบบเน้นเรื่องสันติภาพ
อืม
แล้วพยายามสร้างความสัมพันธ์กับ พวกต่างประเทศ
อืม
แต่ถ้าดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะระบบมันเป็นที่ระบบหรือว่าเป็นระบบ อำนาจของผู้นำคนรุ่นก่อนส่งต่อให้คนรุ่นสองแต่ดู คนรองๆลงมาไม่ว่า โจไม่ว่าเติ้ง
ครับ
ไม่ว่าอะไรก็มีแต่คนมันก็มีบารมีขึ้นมา
ครับ
สืบทอดต่อๆกันมาตลอด
ทางนั้นเลยตั้งแต่เหมาแล้ว
ก็ตั้งแต่เหมามาเนี่ยประเทศจีนเลย
ครับ
หมอตัวใหญ่เติ้
โอ้โห
อืม
งตัวน้อย
<laughs> ตัวน้อยก็ไม่ธรรมดา ของเราต่างกับตรงเติ้งในเมืองไทยเลย
เติ้
เติ้งในเมืองไทยนี่
งตัวน้อย เหมาตัวใหญ่
เติมเมืองไทยเป็นปลาไหลเลย
เลื่อนไหล ปลาไหลใส่สเก็ต
อืม
ปลาไหลใส่สเก็ตอาบจระบี
ตรงกันข้ามกับอเมริกาเลยนะครับอเมริกาสืบทอดกันมาเนี่ยแย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆระบบประชาธิปไตยครับ
อืม อืม
แต่จีนเนี่ยโอ้
อ๋อจริงไม่ได้เป็นตัวเปรียบเทียบ
ผู้นำแต่ละคนแต่ละคนขึ้นมา
เขามีระบบคุณธรรม
ครับ
ค้ำจุนนะฮะ
มันก็แสดงว่าคนรุ่นคนก่อนคนอะไรนี่ก็มีวิธีการคัดให้ เอาคนที่
เขาเน้นเรื่องกตัญญูเรื่องของไอ้ศีล
อืม อืม
ใช่ใช่
ธรรม
อืม
ขนาดดารายังถูกแบนเลย
เขามี
ความซื่อสัตย์
ดาราไหนที่แบบเป็นพวกเกย์พวกอะไรโดนแบน
อืม
เขาเรียกปฏิวัติวัฒนธรรมก็ยังทำอยู่
อ่า
เขามีศาสนาเหมาไอ้ศาสนาอะไรนะศาสนาขงจื้ออะไรพวกเนี้ย
คือ
แม้ไม่มีศาสนาแต่มันไปหาทางศาสนามากกว่าของเรานี่
ลัทธิขงจื้อ
เป็นศาสนาแต่ว่า
พุทธ
ของเรามันอัตโนมัติ
เลย
ของเราเนี่ยมันไม่มีใครเป็นเจ้าทีเดียว
เดี๋ยวมั่วตัวไปหมดเลย
อัตโนมัติ
มันเลย
อะไรไม่รู้
คุณชัยวัฒน์ก็อยู่ในคุกก็ยังบอกว่าคนในคุกก็มีรู้จักศาสนานะเขา มาติดคุกเพราะวิบากกรรมของเขาว่าเลยพูดเรื่องกรรมวิบากกรรม
อืม
มีความรู้เรื่องศาสนาพุทธ
แต่ว่าถ้าเป็นนั่งสมาธิ อานาปานสติแบบ
ไม่รู้จะทำอะไร
อืม
สมถะ
ที่คุณอมรพูดก็ถูกนะคะมันต้องเพิ่มนักจิตวิทยา
มันทำอะไรไม่ได้ทำแบบนั้น
ใช่ใช่มัน
ที่มีโครงการของพระองค์พา ที่เข้าไปช่วยเยียวยาฟื้นฟูจิตใจ
ดูในหลวงโหใจกุดวินจากพวกนักโทษมากเลย
อืม
สิ่งที่นักโทษรอในคุกก็คือว่ารอเมื่อไหร่จะ
พระราชทาน
อภัยโทษ
<laughs> ให้ทานให้โทษ
อืม
ไอ้ที่มาตะโกนปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราเนี่ยมันคน <laughs> ไม่ได้สิ่งที่ต้องการเขาต้องการเลย
เออมีต้นอะไรเผือกอะต้นน้อยๆนี่
ว่าทำไมมาจมน้ำเนี่ยน้ำขึ้นเนี่ย
อาจจะไม่เขาคงจะมีน้ำอยู่แล้วล่ะ
เหรอครับ
โอ้ยมีหอยเชอรี่มาไข่ด้วยหอยเชอรี่
หอยโข่ง
ก็จะเลยหอยโข่ง มันสีมันสวยนะสีมันแบบเหมือนลูกเชอรี่ สีชมพูอ่ะ เรียกหอยเชอรี่
หอยโข่งเราดีๆเป็นหอยเชอรี่ชะแล
เรียก
ฝรั่งเรียกฝรั่งหอยโข่ง
แต่นกกับยางไม่รู้เรื่องมันกินแหลกเลยนะ จะลงเชอรี่
โอ้โหมันดีเลยล่ะโอ้โห
ชอบ
มันเนื้อเยอะ
รถมาแล้วเลยล่ะ
ตัวใหญ่
ปากทาง
ตัวใหญ่ปากโตแล้วกินง่ายด้วย หอยโข่ง
หอย
แกะฝาออกปั๊บก็กินแล้ว
หอยจุ๊บจุ๊บนั่นตัวเล็กนะ
ฝาปิด
แล้ว แต่เอกแล้วแต่ว่าอาจารย์บอกกับ คุณอะไร
หญ้านี่แปลก
คนไม่กินกัน
แบบเนี้ย มีเฉพาะที่นี่มาเนี่ย
หญ้าเลย
เป็นดาวๆเนี่ย
หญ้าดาวๆเลยนะ
เป็นเม่น
มีหยดน้ำพราวพราย
มันไม่ใช่หญ้าแพรกนะ
นี่ไงนี่ไง
ครับ
ขึ้นดอก
ครับ
หญ้าเป็นดาว
น้ำค้างเกาะ โอ้โหเดี๋ยวแบบเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
กระจายกระจาย
ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่จังหวัดอุบล
แกจะซีแต่ว่า
ก็แค่แบบว่าสร้าง
หญ้า
สะพานใหม่
หญ้าพันธุ์อะไร
มาดูน้ำค้างบนยอดหญ้าดาวกระจาย ที่ราชธานีอโศกอะไรอย่างเงี้ย
มีน้ำค้างน้อยๆนะ
โอ้
ถ้าอยากคนมาเยอะก็ปลูกแตงโมนั่นแหละ
นี่น้ำมันยังไม่ลงเลยมันยังเจิงอยู่เลย
พวกสีโคตรเขาไปปลูกที่ศีรษะ
ใช่ใช่ใช่ และค่อนข้าง
ก็ปลูกกระหล่ำที่ผ่านมาปลูกกระหล่ำยังไม่ได้ปลูกแตงโม
แนว
รู้สึกว่างานแตงโมนี่บ้านลาดไม่มีเวลามากพอ
เพราะว่า
เขาดูแล
ของเรานี่เหมาะสำหรับกินมามัน5 นาที ถ้าแตงโมนี่โอ้โหต้องลงทุน
มัน5 นาทีก็กินดีนะครับ
เพราะว่าไม่ธรรมดา
ดีครับ
แต่ว่าอุ้ยอย่างนี้ไม่แน่ใจอาจารย์จะฉีด
มันนะเก้า
ถ้าเป็นมัสเซิลก็ฉีด
ขึ้นทางนี้เลยไหมครับ
ทางนู้นมันต่ำ
เดินต่อไปจะ
ทางนู้นมันต่ำไอ้ที่หมาคาบปลา
มาครับป่ะ
เราก็คิดว่าเป็น
ตอนนี้
ปลามัน
ของท่านคำจริงนี่เป็นรีสอร์ทแล้ว
เตชะมา
เดี๋ยวไปเยี่ยมรีสอร์ท
สมณะไปนั่งประชุมกัน ยอมยินดีก็เลยไปเนรมิตรีสอร์ทขึ้นมา
มันคงเป็น
เป็นถนนซุปเปอร์เลยอ่ะตอนนั้น
รีสอร์ทเหรอ
มันคงเป็น
ถนนกับซุปเปอร์
แพ็กเกจนะ ตอนนี้หนูคิดว่ามันเป็นแพ็กเกจ
สวนได้เลย
เขามาทำให้ไง
ครับ
ให้เอารถมาเกรด
เข้าใจว่าอย่างนั้น
เอารถบดมาเกรดเอารถบดคันใหม่ไม่ได้ต้องเอารถบดคันเก่าโอ้
ตอนนี้เนี่ย เขา
เออ
ก็ไปเรียนทาง
ชัดดีมากเขาภูมิใจบอกว่า
หมอขวัญ
สมณะเทศวันเสาร์ผมกับท่านธีระอะไรพูดเรื่องหวงของที่แหละครับ
อยู่ในพื้นที่ เป็นหลาน
บอก
ที่เคย
แม่เขาฟัง
มาอยู่ที่บ้านลาด
แล้วตอนเช้าเขาแม่มาโปรดเขาบอกว่า
เป็นหลานกับอีทำตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาล
ลูกอย่ายึดมั่นถือมั่นอะไรมากนะ
วาริน
บอก
โอ้
ชัดดีมากก็บอกว่าแม่เขาฟังสมณะเทศเขารู้เลยว่าหมายถึงตัวเขา
ว่า effective ก่อน
<laughs> แม่ยังรู้เลย
แม่ยัง
แม่ยัง
ตัวเองจะ
รู้
รู้เลยโอ้
รู้ไหม
ตัวเองยังไม่รู้เหรอ
แกเป็น
เออ
ตัวเองต้องรู้บ้าง
แม่บอกเลยว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นอะไรมาก
เป็นเน็ตจุฬา
ปล่อยวางบ้าง
เป็นเน็ตจุฬาแล้วก็ค่อนข้างจะ
ผู้ใดเนี่ย
แม่เขาอายุปีเดียวกับพ่อท่าน
สงสัยอาจารย์จะจำได้ด้วย
นะครับอ๋อไปดี
ว่า แกเคยไปเรียนกับอาจารย์
แข็งแรงอยู่
เขาบอกเขารักแม่มาก
70
ตอนพี ตอนเพลนอ่ะ ตอนเขาพูดว่าเฮ้ยอาจารย์จุลพัฒน์ดูบอกเฮ้ยอาจารย์หนู
แบคโฮทำอะไรอยู่ตรงนู้น มาถางหญ้าเหรอ
คง
อ๋อปลูกมันค่ะ
ไปไหน
แล้วเขาก็ทำเมื่อวานนี้เพิ่งรู้ว่า
ปลูกมันกันค่ะ
อ๋อ
สีม่วงอยู่ไหนอ่ะ
ตอนจบอ่ะ
ที่นี่เอาแบ็
สีม่วง
เขา
คโฮมา
นู่นป่ะ
ทำเรื่องอันนี้ด้วย
ขุดแปลงมันเหรอ
เรื่องที่
ข้างใดข้างใด
น่าจะอยู่ทางนี้นะทางนู้นไม่มีใคร
เป็นเชื้อตัวที่หมอโตเขา
ใช่
ยังกำลัง
ก็ แหม่มเฉียงตะวันออกไอ้ตะวันตกเมื่อกี้นี่อยู่ฝั่งตะวันตก
มันเดินไปก็เลี้ยวไปถึงหลวงพ่อคำจริงพอดีเนี่ย
ขึ้นได้
น่าจะขึ้นไป
เดี๋ยวขึ้นไปก็ได้
ได้ สะพาน
พักผ่อน
มันยกให้เขา
โอ้มันชุมนุมกันอยู่เนี่ย
ปลูกมันค่ะ
คือชัดดีมากเนี่ยเขามาขอพ่อท่านซื้อพ่อท่านอนุมัติเขาก็ถือว่ารถคันนี้มันเหมือนของเขาแล้ว
อืม
โย
ของเขา
โอ้โห
เพราะว่าได้เพราะตัวเขาเองเนี่ยถ้าไม่ใช่เขาไม่ได้
โอ้
เขาเป็นคนขอ
เข้าใจอธิบาย
แบ็คโฮ400 ไงฮะ
ขยายความเพื่อประชาชน
800
เลิศบทเลิศบท
รถบดใช่
รถบด
เอาไปใช้ประกอบเพลง Impossible ไงตอน แสดงหนังโทนอ่ะ อืม จำได้ไหมครับ
อะไรรถบด
ที่เขาเล่นดนตรีวงดนตรีอยู่บนรถบดถนนน่ะ
บนรถบดเหรอ
มันบนรถบด วง Impossible
MV ไงฮะ
อืม
รถไถ
ท่านทำเป็นสะพานเดินได้
อืมอืมนั่นแหละนะพูดถึง
แบคโฮมาช่วยขุด แบคโฮมาเสียหญ้ามาขุดหญ้ากัน
นั่นแหละนั่นแหละงามดีมาก นะ อาจารย์ดีมากนั่นแหละครับ
โอ้ไม่รู้จะเรียกชื่ออะไรเลยครับ
พูดถึงนะครับ
บางทีก็เรียกหินอ่อนเลย
บางคนก็เรียก
เป็นหัว
สโหน
แล้วมันลงเลย
ทำฟืนโอ้เชื้อฟืนอย่าง
ครับ
อยู่ที่อินเดียแล้วโอ้โห
ดี
ดีนะ
ถือว่า
นี่แหละครับ
ยอดเลย
เชื้อฟืนอย่างดีเลย
ว่า ง่าย
อยู่ประเทศไทยโอ้โลกหูโลกตา
<laughs> มีไทยใช้แก๊ส
คนไทยไปใช้นานใช้ เตา
<laughs> ครับ
ไอ้ อบไอ้เตาไอ้นั่น
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
โอ้เนี่ยมาเวที
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ย้ายเวที
ร้านใหญ่เลย
ท่านโครงการท่านด่วนที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ในน้ำ
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าโดนยึดไปทำอย่างอื่นกันหมดเลย
<laughs>
ไม่ได้ติดสักทีเลยเรื่องเอาไปทำ
เวทีไปแล้ว
ข้ามตรงนี้ไปได้เปล่า อ๋อข้ามแพนี้ไปได้เลยเหรอ
นะตรงนี้ครับนี่ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ตรงนี้ชัวร์กว่าครับ
ตรงนี้ แต่คนเขาไปทำที่นู่น
ไหนนี่ ฮะ
คนเขาไปทำป่าอยู่
คนเขาลุยป่าอยู่ตรงนั้นค่ะ
นี่เหรอ
นี่ครับ
อ๋อ เออข้ามตรงนี้เลยไป
ครับ
โหจอดรถขวางทางเลย
โอ้โหรถประจำตำแหน่งเยอะเลย
<laughs>
ทำไม่ใช่ตรงนี้อย่างเดียว ยืนดู
ยืนดูไกลๆก็ได้ครับ จะได้ห่างไกลโควิด โอ้โห
ไปได้ครับไปได้ครับ
ไม่ต้องไปเสียระยะอย่างนั้น
คุณเตไปได้
แหมของเรานี่ไอ้ถัดฟานเป็นของเราเลยเนี่ย
นี่ สะพานแรกที่
นี่แหละไปยกมา
ยกมาประกอบ
โอ้สะพาน
ออกมาวางเลย
เป็นท่อนๆ
มันก็พอดีเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้
มันช่างพอเหมาะ
มันฝาท่อระบายน้ำนี่นะนี่
รู้สึกว่า จะเป็นของรัฐบาล
ใส่
ครับ
มันทนทานกันนะครับ
แล้วก็เลื่อมา
โอ้ยไม่มีใครสางเลยทาง
อยู่ที่เดินไม่มีคนเดินก็ นี่ก็จะเป็น สื่อสารนะเดี๋ยวบอกให้ท่านทำจริงยกเชิดชูมันหน่อย
ทราบน่าจะทราบ จริงๆไม้ก็ยังพอได้เลย
ขัดให้สวยๆนะ
ครับยังเป็นรูปร่าง นี่
โอ้โหถนนอย่างดีเลย
ถนนอย่างดีเลย
ครับซุปเปอร์ครับซุปเปอร์
โอ้โหซุปเปอร์ไฮเวย์
<laughs> โนมีดอกไม้ด้วย
โอ้มีโขดหิน
โอ้ โห สร้างบางวิมาน โอ้
เฮ้ยต้องมารดน้ำเลย
พอสวยแล้วเสียเวลา
ต้องดูแล
ไปถ่ายความสวย
นี่แหละคนที่ไปสร้างสวนยอมสร้าง
หลายแรง
สวนอะไรเนี่ยเสร็จแล้วก็ ไปมันฉะนั้นกันไปต่อไปโอ้โห ภาระอย่างน่าดูเลย
แต่ภาระเพิ่มขึ้นเยอะเลย
พอได้งานเพิ่ม
รดน้ำ
โอ้โหกล้วยไม้นี่อย่างใหญ่เลยฮะ สีแดงนี่ฮะ
ซื้อเนี่ยอย่างเงี้ยซื้อมา
มีสีผสมอ่ะ
โอ้โหดอกมา
โอ้ยมันใหญ่ต้นมันใหญ่ ทำไมเนี่ยไปมาจำกัดจำเขี่ยให้มันใหญ่กว่านี้ไม่ได้เอาเชือกมามัด
เดี๋ยวมันอ้วนฮะรัดไว้
ผมจะทำไอ้อันนั้นใหม่อยู่
เดี๋ยวมันอ้วน
พันลองดูมันเข้าท่าหรือไม่เข้าท่าก็ดูแล้วจะไม่ค่อยเข้าท่าก็ทำอย่างอื่น
หลวงพ่อนาไทยอยู่ตรงนี้ตามครับ หลวงพ่อทำอะไรครับยกอะไรครับหลวงพ่อ มันยกอะไรอ่ะ
อ๋อแพ
แพเหรอครับ
แพเดิม
แพเดิมเขา ผมก็ทำงานอยู่นู่นเนี่ย ไทยตรง
เขาจะเอาลงทำโซลาร์เซลล์เนี่ยนะ
อ้าวรถแมคโครหยุดแล้ว
เด็กๆยายก็ผูกเชือกไว้ตรงกลาง แต่มันไม่ใช่เปลแบบนี้เปลที่มันมีคอก แล้วก็เชือกขับ
เชือกอะไร
เชือกผูกเรือนี่ครับแต่เป็นไนล่อน
มันไนล่อน
ครับไนล่อน เมื่อก่อนนี้เราต้องใช้ป่าน มะนิลา ป่านมะนิลาก็คือ
อะไรเนี่ยขึ้นไปตายอะไร
สับปะรดอ่ะเส้นใหญ่สับปะรด
จะทำอะไรอ่ะ
เป็นใจกรรมนะ
ฮะ
อะไรอย่าคิดสั้น
จะทำอะไรอ่ะ
ไม่เอาไปวางต่อกันหรือเปล่า
ไม่แน่น
พยายามหามุมอยู่
เดินไปได้แล้วมันแกว่ง
หามุมเวลาพอลงไปโน่นไป ขึ้นรถมันก็หมุนมาอย่างเก่าแหละ
อ๋อ
โอ้ยงามดีมากนี่
ก็ขยับไปอีกหน่อยนึงห่างๆแล้วก็ดึงมันลงมา ห่างๆไปหน่อยนึงมาชิดทำไมล่ะก็ห่างๆ
มันจะเติมถังอีกสองถังใช่ไหม
ไม่ชนกันนะ
หาถังเพิ่มหาถังเพิ่มก่อน
หางานเข้าไอ้ตอนเช้านะตอนนี้
หางานให้หลวงพ่อเข้าแล้วตอนเช้าเลย ชัดดีมาก
มันลอยอย่างเงี้ยใส่ง่าย
คือ
เยอะ
เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ <laughs> อะไรพิธีโลชิงช้า
เมื่อวานในโมก็มานั่งแล้วก็ในเปลี่ยนจะมาช่วยโมตะโกนอย่าช่วยอย่าช่วย
เยอะ
โมกลัว
กลัวนะเจียม
มากไป มันมากไปมันก็เด็กกลัว
ครับ เดี๋ยวแรงเกินไป จะปุ่นไปไหนจะปุ่นอ่ะ
เดี๋ยวมันไอ้นี่ไปชนหน้าเลนเขา
อ้าวน่าโกนแล้ว
เนี่ยไอ้ถังนี่นะใบหนึ่งกี่ตังค์เนี่ย
โอ้เป็นร้อย500
500
ซื้อมันมาจังเลย
ฮะ บินละบาท
อายุการใช้งานก็น่าจะโอเคนะ10-20 ปีก็อยู่
เขาใส่ไอ้พวกน้ำยา เคมีมานะพวกแชมพู
เอาละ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 
พอแล้ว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 
พักละพักละ
เดี๋ยวจะปลิวไปถึงนู่นเลย
มากไป
เดี๋ยวจะวินหัว
วินหัวละ
เบรกนะเบรก
เบรกแล้วเบรกแล้ว
โอ้
นั่งก่อนค่ะอย่าเพิ่งยืน
วิงเวียนละ
เด็กอยากมาเล่นบ้างนะ
อยากเล่นบ้างครูเล่นอะไร
เห็นแล้วปู่เล่นนี่เล่นบ้าง
วันหลังมาเล่นนะ
ท่านมือมั่น ลุย
เสียงมันโดน อ๋อที่นารันเก่าเขามีปลูกมัสตาร์ดว่างั้น ก็มี
โอ้ยต้นสโหนมันไปนู่นนะ ตลอดแนว ขึ้น
ปลูกมัสตาร์ด
ค่ะที่จะไม่เคย
เป็นยังไง
ให้ไม่ล่มกินมั่งไม่ล่มใช้น้ำมันมัสตาร์ด
มัสตาร์ดที่ดอกเหลืองๆอ่ะ
ทำให้มีน้ำมัน
มัสตาร์ดเหลืองนะดอกเหลืองๆเหมือน
น้ำมันมัสตาร์ด
ก็มีมีปลูก
แม่ล่มบอกว่าเป็นน้ำมันที่ดีที่สุดในโลก ผมเอามาจากอินเดีย
คารมไม้ร่ม
พระเจ้าใช้
พระเจ้า
ใช่มารู้จังไงพระเจ้าฉัน
รู้หมด ยก
เก่งจริง
ๆนี่ไม้เรือ
ก็ห้าม
ไม้เรือในทะเบียนเนี่ย
ของเน่าของคาวของเหม็นไม่เอา อะไรอ่ะ
นี่ครับนี่
มีไอ้ตัวเลข
ทะเบียนนะมีเลขทะเบียน2499นะไม่ใช่อะไรนะ
26899อะไรอ่ะอย.ด้วย
ครับมีอย.อยุธยา
อย.ด้วย อย.
อยุธยาเรือ
อันนี้ไม่เหมือนเหลืองไม่หยุดนะเนี่ย อะไรอ่ะ
บานเช้า
บานเช้า อ๋อไม่ใช่สโหนบานเช้าเหรอ สะเดาบานเย็นอะไรเขาบอกจริงเปล่า
มีอะไรนะ บานบ่อเหี่ยว โน่นธรรมชาติ
บานไม่รู้โรย
ธรรมชาตินะ
บานไม่รู้โรย ต้นบานบ่เหี่ยว
ไทยพีบีเอสก็มีรายการบานไม่รู้โรยเลย
เออ
PBS
ลุยลุยไม่รู้โรย
เป็นพวกผู้เฒ่าที่
อ๋อลุยไม่รู้โรย
active มากๆ
อะ
ลุยลุยไม่รู้โรย
เดินตรงนี้ไหวไหมคะ
ลุยลุยไม่รู้โดย
ไปลานกาด
อะไรนะ
คนแก่
ไปตรงเนี้ยค่ะ
รายการลุยไม่รู้โรย
อ้อมไปลานกาด
แม่หมอวีอ่ะดูรายการแล้วก็ <laughs> ออกกำลังกายเมื่อสมัยก่อนนี่
<laughs> สุดยอดเลย อีกหน่อยเขาต้องมาถ่ายพ่อครูลุยไม่รู้โรยเนี่ย
ที่ ลุงอะไรนะคะ
เดี๋ยวไปบอกเขา
ที่102 เล่น
อ่าวิ่ง
พ่อครู
ไตร
นักวิ่ง
100 ปีแล้วยัง
กีฬา
นักวิ่งนักวิ่ง
มานั่งชิงช้าได้นี่เดี๋ยว เคล็ดลับลุยไม่รู้โรย
แข่งช้า โรยช้าแข่งกัน
โรย
เขาเคยถามอยู่ค่ะตอนนั้นที่ว่าพวกเราไปฝึกงานอ่ะ ดูถูกก็ถามอยู่ก็บอกชื่อไปอยู่ แต่งกินอะไรบ้าง
ของเจ้านั้นใช่ไหม รายการของไอ้บุญ
บุญมิ
มีฤทธิ์ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ทำดีนะ
มีลงไปชั่วโมง
โอ้โหทำถนนซะเลี่ยมเลย
4 โมงนะกี่โมง เอ๊ะ3 โมงดีกว่านะ
ว่างขึ้นเลยนะคะ
ถ้า 4 โมงมันจะใกล้ อันนี้ไม่ทันพ่อครูหรือเปล่า
ใช่
วันนี้จัดข้างบนข้างล่าง
ข้างบนเลยข้างล่าง
นี่ประชุม
จัดข้างบนเลยข้างล่าง
พอ
พุทธา
เริ่มบ่าย 2 บ่าย 4 แล้ว
ไม่ถึงเหรอคะวันนี้จะจัดข้างบนข้างล่าง